ศูนย์ก็หนาวสินะครับนะ <laughs> หนึ่งองศาก็หนาวแล้ว ก็เปิดฮีเตอร์นะครับ เปิดฮีเตอร์เลย ถ้าอยู่ต่างประเทศก็มีฮีเตอร์นะครับ มีฮีเตอร์อยู่แต่ละบ้าน ไม่ใช่มีแอร์นะ มีฮีเตอร์ เออ ฮีเตอร์ มีแอร์ด้วย มีฮีเตอร์ด้วย เออ <coughs> ร้อนก็ร้อนอ่ะ ช่วงร้อนก็ร้อนนะครับ ช่วง ช่วงหนาวก็หนาวสุดขั้ว เออ ลำบากนะ แอดว่า เอาจริงลำบาก ลำบากอยู่ที่นู่นอ่ะ มัน อ่า พอหิมะตกเสร็จนะครับ พอช่วงหิมะละลายนี่ก็เฉอะแฉะเละเทะ ทำความสะอาดบ้านนะครับ ทำความสะอาดถนนหน้าบงหน้าบ้าน โอ้ เละเทะเหมือน เหมือนน้ำท่วม คล้ายๆอ่ะ คล้ายๆน้ำท่วม เออ เละเทะเฉอะแฉะนะครับ เสียหายเยอะแยะนะครับ เออ ก็ลำบากนะ แอดว่าลำบาก อืม ไม่เหมือนประเทศไทย ประเทศไทยนี่ก็ มันก็ดีอย่างหนึ่ง ถึงจะร้อนก็ อ่า ก็ยังทนก็มีแอร์ ร้อนก็เปิดแอร์ไปนะ เออ หนาวก็ห่มผ้า หนาวอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> เออ หดแต่อยู่ในแต่ผ้าห่มอ่ะ ไม่อยากจะทำอะไรอ่ะ ถ้ามันหนาวมากนะ ก็ว่าไปนะ เอฟ ซี เนาะ เรื่อง อ่า อยู่ อ่า ประเทศยุโรป อยู่ประเทศหนาวก็ต้องหนาวแหละ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ อืม บางคนเนี่ยมา อ่า แอดเห็นฝรั่งคนหนึ่งนะ เอฟ ซี นะ เขากินเหล้าอ่ะ White Horse นะ White Horse อ่ะ ที่มันมีเป็นรูปม้า เป็นรูปอะไรนะ เป็นวิสกี้อะเนาะ อ่า กลมหนึ่ง เขาบอกเขากินอยู่บ้านเขาเนี่ย กลมหนึ่งไม่มีเมาเลย เขาว่างั้น ไม่มีเมาเลยนะ เพราะว่ามันหนาวไง เออ มันหนาว ก็กินกลมหนึ่งสบายๆเลยคนเดียวอ่ะ เออ แต่วันนั้นนะครับ เอฟ ซี เขามาอยู่ประเทศไทยครับ เขากินหมดไปกลมหนึ่งเหมือนกัน <laughs> เรียบร้อยครับ เอฟ ซี นะครับ เขาไปอยู่ไหนรู้ป่ะ หัวเขาไปพาดคอห่านอยู่ในห้องน้ำเลยนะ <laughs> น็อกครับเมาอ้วกอยู่ในห้องน้ำอะ เพราะอะไรล่ะ เมาสิจะเหลือเราอากาศมันไม่เหมือนกัน เออ ปริมาณนะเท่ากันนะครับ แต่อากาศไม่เหมือนกัน ดีกรีเท่ากันนะครับ แต่อากาศไม่เหมือนกัน มันมีผลนะครับ มีผลกระทบทันทีเลย ร้อนดิอยู่ถึงเนี้ยไปกินเยอะอย่างนั้นก็เรียบร้อยดิ หัวพาดคอห่านอยู่นะครับ อ้วกครับ ดูไม่จืดเลย <laughs> หมดสภาพ กลายเป็นแป้งไปเลยนะ เออ ถ้าอยู่ประเทศหนาวไม่มีปัญหาแล้ว มันเย็นไง มันเย็นมาก เออ มันต้องกินสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย เออ ฟัดวิสกี้นะครับ นะ แบบเพียวๆไป จัด on the rock นะครับ แบบนั้นเลยอ่ะ <coughs> อ่า เขาว่ากันนะ เอฟ ซี เนาะ ก็เต็มที่หน่อยนะครับช่วงนี้ก็ ตุลาพฤศจิกาแล้วเนาะเออใกล้แล้วเดือนสองเดือนก็จะรู้ผลแล้ว เอฟ ซี เนาะ ก็ใกล้ งานองค์ปู่ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับอืม อ่ะคุณขวัญใจนะครับสวัสดีครับผมไม่ได้ดู กกอกนานแล้วใช่ไหม เป็นไงบ้างตอนนี้ เพราะตอนติดตามข่าวชายแดน ไทยเขมรใช่ไหมโอ้ ตอนนี้ก็ นะ มันก็มีอยู่ แค่โซนเดียวนี่แหละ เออมีเรื่องราวที่มีอยู่โซนเดียวกันนี่แหละก็มีอยู่ อ่า อาจจะตลับ กลับไปดูเขมรบ้างมาดูนี่บ้างนะครับนะเออมันก็ถามว่าคนในหมู่บ้านเป็นยังไงไหมก็ไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ถามว่าในโซเชียลไหมร้อนระอุพอสมควร อ่าครึ่งบกนะครับสวัสดีครับผม อ่ะคุณมุนพิเศษนะครับสวัสดีครับผมนะ ก็ยังไงก็กดไลค์แอดด้วยนะครับผม <coughs> อยู่ <coughs> ในโซเชียลก็จะระอุซะหน่อยนึงนะครับเออเพราะก็เขามีการ อ่าปั่นเรื่องนึงมั่งเรื่องนี้บ้างนะครับเอาเรื่องนู้นมาใส่เอาเรื่องนี้มาใส่บ้างนะเออสร้างวาทกรรมนะครับ ทำให้ บางคนเขาก็เดือด นะ เออพอรู้ว่ายอดตกหน่อยหรืออะไรตกหน่อยก็ เอา เอาคนอื่นมาเล่นนะครับ เอาคนนี้มาแขวนเอาคนนู้นมาแขวนมันก็เกิดประเด็นขึ้นมา อ่า ถ้าเราคุยในทิศทางที่มันไม่ได้มีปัญหากับใครเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะ เออแต่เขาไม่พอเพียงไง เขาต้องการเล่นอ่าคนนู้นบ้างคนนี้บ้างแล้วก็เอาเหตุผลต่างๆนานานะครับเหมือนคล้ายๆว่าจะหวังดี หวังดีอยู่ในคาบหวังร้าย เอฟ ซี นะเออ คุณพูดดีแต่ข้างหลังคุณพกมีดเออเอามือไพล่หลังไว้แต่ข้างหลังเนี่ยมือจับมีดไว้ เผลอมาได้เผลอก็แทงข้างหลังเลย มือ ใช่ไหม พวกนี้เขาไม่ได้หวังดีใดๆทั้งสิ้น ความหวังดีเขาไม่เคยมี เพราะที่ผ่านมา ไม่มีเลย เออไม่เคยเข้าตาไม่เคยเห็นเลยมีแต่เล่นงานเขาอย่างเดียว หวังร้ายอย่างเดียวเลย <coughs> เล่นงานพ่อแม่เขานะครับเล่นงานปู่ย่าตายายเอาหมด ลูกเต้านะครับ คนตุยไปแล้วก็เล่นนะโอ้เอาทุกอย่างเด็กเด็กลูกเด็กเล็กแดงไม่เก็บเรียบ ทั้งทั้งที่พวกนั้นน่ะ เขาไม่ได้เล่นโซเชียลด้วยซ้ำไปเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาไม่สนใจ ก็ผลพลอยกระทบไปด้วย นี่ เอฟ ซี นะ เออแล้วก็ไม่เคยห้ามกันด้วยนะ เออไม่เคยห้ามกันมีแต่ยุให้การเล่นไป เออภัยสังคมจริงๆมันต้องพูดกันอย่างนั้นนี่คือภัยสังคมโดยแท้จริง เออ <coughs> ถ้าคนดีเนี่ยเขาเห็นเนี่ย เขาเห็นทำไม่ถีไม่ถูกไม่ควรเนี่ยเขาจะออกมาเตือนออกมา อ่าโต้แย้งนะครับออกมาตักเตือนกันแล้วว่าเอ้ยอย่าทำนะอย่างนี้มันไม่ดีนะ ไม่อะ ไม่เคย ไม่เคยเห็นเขามาพูดเลย เออไม่เคยเห็นเขามาพูดไม่เคยเห็นเขามาตักเตือนกัน เฉยนะครับ แต่พอเราไปเล่นเขาบ้างเนี่ยโอ้โหดิ้นนะครับ เอฟ ซี นะเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาเลยนะเออ ตานี่แดงก่ำเลยโกรธ โกรธมาก ฮึดฮัดฮึดฮัดเลย เขาเรียกว่าไม่แฟร์จิตใจไม่แฟร์จิตใจนี่คับแคบ ไม่แฟร์ เออคือ หวังหวังเล่นงานเขาได้อย่างเดียวหวังเอาแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวคือไม่ให้คนอื่นเขาพูด ห้ามพูด อ่าแต่เขาพูดได้ อ่าเห็นไหม <laughs> อย่างนี้มันก็เอาเปรียบกันสินะ เอฟ ซี เอาเปรียบกันสิ โอ้มันชัดเจนนะ <coughs> ก็ น่าจะ น่าจะขาดจากกันแหละแอดว่านะเอาดูแล้วเนี่ยเออครอบครัวเนี้ยกว่าจะ เอาประสานรอยร้าวกันได้เนี่ย ก็คงยาก อืมคงยากแล้วล่ะ <coughs> เออ คือทำให้เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้แล้วก็ทำให้ ครอบครัวแตกแยกนะมันเป็นวิบากกรรมแท้ๆเลยแอดว่าเอาจริงนะ มันมันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เป็นวิบากกรรมนี่แหละ เพราะอะไรเพราะว่า คุณไม่ได้พูดความจริง ถูกไหมคุณไม่ได้พูดความจริงแต่แรกไง ถ้าคุณพูดความจริงแต่แรกมันคงไม่ได้เป็นแบบนี้ เออ ครอบครัวไม่ได้แตกกระสันสั้นเซนกันหรอกก็คงจะรักใคร่กลมเกลียวปองดองกันเป็นอย่างดีคอยปกป้องกันคอยช่วยเหลือกันแต่นี่ไม่อะ เออคอยถีบ ถีบหลังใส่กองไฟอย่างเดียวอ่ะ <laughs> เออเผลอไม่ได้เผลอมันถีบใส่กองไฟเลยเนี่ยกะให้ตุยไปเลยโอ้ตายเลยนะครับ เออมันไม่ใช่ญาตินะเป็นแบบเนี้ย จริงๆอ่ะเขาควรจะ ตอนแรกๆเขาควรจะออกมาพูดแล้วนะครับออกมา อ่าสงสัยใครออกมาใครมีปัญหาใครมีพิรุธใครสงสัยยังไงต้องออกมาแล้วก็ชี้ชัด <coughs> คนที่อยู่ใกล้กันเนี่ยจะรู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่าคนที่อยู่ใกล้กันเนี่ยจะรู้มากรู้ที่สุดเลย รู้กว่าคนอื่น รู้กว่าคนในหมู่บ้านน่ะ คนที่ใกล้กันน่ะ รู้ รู้ พูดง่ายๆว่า รู้ถึงสภาพจิตใจ รู้ถึงพูดง่ายๆ ถึงความรู้สึกนึกคิด แล้วก็อุปนิสัยก็รู้จักดีมาก เพราะว่าอยู่กันมาแต่เด็กแต่น้อย ไม่รู้ได้ยังไง มันต้องรู้อยู่แล้วนะ ใครคนนี้นิสัยยังไง อันนี้ก็นิสัยยังไง นิสัยแบบไหนรู้จักกันหมด นับภาษาอะไรพอมีเรื่องราว ไม่รู้ได้ยังไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันต้องรู้สิ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้เนี่ย แอดพูดได้เลย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่รู้ มันต้องรู้สิ ถูกไหม แม้แต่ผัวเมียทะเลาะกันเขายังรู้กันเลย หรือมีปัญหากันเนี่ย รู้หมดอ่ะ ใครที่บ้านเนี่ยมีใครมั่งเกเรอ่ะ เออ มีใครติดยงติดยาไหม มี มันเขารู้หมดแล้วว่าใครเป็นใคร เขารู้หมด เขาจะพูดหรือไม่แค่นั้นเอง เออ รู้กระทั่งขี้เหล้าเมายา คนนี้ขี้เหล้าเมายา ใครไปทำงานต่างจังหวัดบ้าง ใครอยู่บ้าง ใครทำอาชีพอะไร เขารู้หมด คนในหมู่บ้านมันมีไม่กี่คนนี่ มันต้องรู้สิ เออ แต่ แต่เขาพูดลำบาก เออ พูดมันก็ตาเขียวใส่อะ เขาจะพูดอะไรได้ล่ะ เออ เขาไม่อยากจะไปสู้รบตบมือใครทั้งนั้นแหละ แค่ชีวิตของเขาไปวันๆหนึ่งก็แสนยากแสนลำบากอยู่แล้ว เออ แสนลำบากแสนยากอยู่แล้ว แล้วเขาจะไปสู้ใครได้ ถูกไหม นี่แหละ เอฟ ซี มันเป็นอย่างนี้นะครับ เขาถึงไม่อยากจะไปพูดไง อืม พูดไปก็บอกว่ามึงอย่าพูดนะ พูดเยอะเดี๋ยวก็โดนคดี โอ้ ซวยอีก เออ ใช่ ดีกันไม่ได้แล้วทั้งนั้นใช่ไหม ที่รู้แล้วแต่คงอยากได้เงินนะ โอ้ย มันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ เออ เอาให้ผ่านชั้นนี้ไปให้ก่อนนะครับนะ <laughs> เออ หวังน้ำบ่อหน้า น้ำบ่อหน้าอาจจะบ่มีนะ จะบอกเลยนะ เออ ใช่ เอาง่ายๆอ่ะ อย่าว่าแต่ในหมู่บ้านเลย เอฟ ซี ต่างหมู่บ้านเขายังรู้เลย คนในพื้นที่เนี่ย เราต้องบอกว่า เอ้า อย่าง อย่างอยู่ที่นี่สี่กอใช่ไหม เขาต้องรู้จักอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่กกตูม เขาก็จะพอรู้ อ่า เขาอาจจะไม่รู้ละเอียด แต่เขาก็รู้ว่าบ้านนี้มีใครอยู่กี่คน เออ เป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เขาก็รู้กันดี เออ ขนาดห่างกันต้อง สามสี่ กิโลเนี่ยเขายังรู้จักกันเลย พอมีปัญหาเขาก็ช่วยเหลือกัน พอมีงานมีอะไรเขาก็มาช่วยกัน อ่า มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ บ้านควนบุญก็เหมือนกัน เขาก็รู้จักบ้านคนนี้คนนี้ พอ พอถามไปเนี่ย พอเอ่ยชื่อก็อ๋อ ทางนั้นอ๋อทุกคนน่ะ เพราะเขาอยู่ที่นี่แต่เล็กแต่น้อยแต่เกิดอ่ะ ไม่รู้ก็แปลก ถูกไหม เออ ถึงเขาจะไม่ได้ไปคบค้าสมาคมด้วย แต่เขาก็รู้ชื่อ รู้ชื่อเสียง รู้ผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไร ผู้ช่วยชื่ออะไร เขาก็รู้จักหมดน่ะ แต่เขาจะพูดหรือเปล่า เออ แค่นั้นเอง แล้วอย่างนี้ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ ในหมู่บ้านเดียวกันมันยิ่งรู้ละเอียดเลย เออ ยิ่งรู้ละเอียดเลย ว่าใครทำผิด ทำไม่ผิด ทำดีไม่ดี เอ่อ มีปัญหากับใคร เอ่อ เล่นอะไรกัน เล่นไพ่ เล่นการพนันกันหรือไม่ หรือยังไง โอ้โห ไม่ต้องพูดถึง รู้หมดแหละ เขาจะ เขาจะพูดหรือเปล่า แค่นั้นเอง เออ เขาจะพูดหรือเปล่า แหม เอาง่ายๆ อยู่ในเมืองเนี่ย สมมติว่าเล่นการพนันเนี่ย เอ่อ ทำไมถึง อ่า สวยเนี่ยนะครับ ผู้การเนี่ย ทำไมถึงโดนน่ะ เพราะอะไร อ้าว คุณไม่รู้ในพื้นที่ของคุณน่ะ ว่าเขาเล่นการพนัน คุณจะทำเอาหนูไปนาเอาตาไปไล่เหรอ มันก็ไม่ใช่ ถูกไหมล่ะ เออ เขา เวลานายใหญ่เขามาเล่น เขาก็ต้องเล่นลูกพี่ก่อนเลย ลูกพี่ไม่รู้ มันเป็นไปไม่ได้ ลูกพี่ต้องรู้ทุกเรื่อง เออ เหมือนผู้นำชุมชนเนี่ย อ่า ในเมื่อเขารู้จักลูกบ้านทุกคนนั่นแหละ รู้จักอุปนิสัยใจคอเนี่ย รู้จักคนนั้นคนนี้ รู้ยังไง เขารู้หมด อ่า รู้สิ ไม่รู้จะเป็นผู้นำได้ยังไง ใช่ไหม ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้ เอฟ ซี มันรู้หมดแหละ แต่เขาจะ จะพูดหรือเปล่า แค่นั้นเอง มันชัดเจนอยู่แล้วไง อืม เพราะฉะนั้น เพราะเขาไม่พูดนี่แหละ คือปัญหานะครับ เอฟ ซี นะ เขาไม่พูดเนี่ยคือปัญหา เออ มันต้องพูด เออ ใครเข้ามาเนี่ย เขาก็รู้ว่าใครเข้ามา อ่า ต่างหน้าต่างบ้านมาเนี่ย แปลกหน้าแปลกตามา เขารู้หมดแหละ คือใครคือใคร เอาจริงๆ